ช่วงนี้เราได้ยินข่าวเรื่องของเพลิงไหม้อะไรอย่างเงี้ยบ่อยเนาะคุณผู้ชมเนาะ
เอออากาศอากาศมันแห้งๆด้วยเนาะ
ทั้งแบบมีแบบไหม้ป่าไหม้โรงงานไหม้บ้านคน
อืม
ล่าสุดที่เกิดขึ้นอีกแล้วที่จังหวัดลพบุรีแต่ครั้งนี้เนี่ยไหม้บ้านแต่เป็นบ้านไม้สักทั้งหลังอ่ะ
ครับ โอ้ลองนึกสภาพถ้าเป็นบ้านไม้สักนี่ต้องแบบ บ้านคนมีเงินอะหลังใหญ่ๆอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ทั้งหลังหลังใหญ่ๆอ่ะความเสียหายมูลค่าว่ากันเป็นร้อยล้านนะคุณผู้ชมนะ
เหรอ
ใช่เอาไปดูภาพค่ะ
โอ้ไหนดูซิดูซิ
เนี่ย
แค่เห็นเปลวเพลิงแล้วก็เห็นควันไฟที่แบบว่าเต็มท้องฟ้านี่ก็
โอ้ย
โอ้ไม่น้อยนะไม่น้อยนะไม่น้อยนะเยอะเลยนะแบบเนี้ย
โอ้ ไม่รุนแรงแบบนี้เขาบอกว่าเป็นบ้านไม้สักทรงไทยทั้งหลังเลยอยู่แถวแถวริมถนนพหลโยธินที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองลพบุรีนะคะคือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยก็ประสานรถน้ำกว่า
อืมอืมอืม
ยี่สิบ คันเข้าไประงับเหตุเนื่องจากว่าอุปสรรคมันก็มีหลายอย่างมันไม่ได้ดับได้ง่ายเนื่องจากว่าเพลิงมันก็โหมลุกไหม้รุนแรงอะเนาะ
อืม เออ
ลมก็แรง
เออเออ
เออนะคะทำให้เพลิงเนี่ยมันลามไหม้นะคะใช้เวลากัน สองถึงสาม ชั่วโมงกว่าจะคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วก็ไปเจอเสาบ้านขนาดสามคนโอบเนี่ยเสียหายว่ากันเป็นร้อยต้น
โอ้
สามคนโอบเหรอต้องใหญ่ขนาดไหน
อันนี้เราสองคนนี้ก็ใหญ่แล้วนะ
เออเราสองคนที่ใหญ่แล้วนะอีกคนนึงนะ
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย ประมาณโต๊ะเนี่ย
อีกคนนึงอะเนาะ
อีกคนนึงเนี่ย
เนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมประมาณเท่านี้เลยเสาต้นหนึ่งอะแล้วว่ากันเป็นร้อยต้น
เออ
โอ้จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านพักของเจ้าของธุรกิจจำหน่ายรถจักรยานยนต์รายใหญ่ในจังหวัดลพบุรีพื้นที่กว้างกว่าสามไร่ในอดีตค่ะมีบ้านทรงไทยสามหลังทีนี้เมื่อปี
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยถูกไหม้ไปแล้ว
โอ
หนึ่งหลัง อ๋อแต่ว่านี่คือครั้งที่สองเคยเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งจนช่วงเช้าขณะที่เจ้าของบ้านเนี่ยก็ไหว้ตรุษจีนนะคะ
้ ครั้งที่สอง เอา
โอ้นะคะอยู่ที่ลานหน้าบ้านอยู่ๆเนี่ยเกิดเพลิงลุกไหม้บ้านไม้สักทั้งหลังเนี่ยนะคะมูลค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาทก็ยังไม่ทราบสาเหตุต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาพิสูจน์หลักฐานเนี่ยให้เขาเข้ามาตรวจสอบฝั่งชาวบ้านก็บอกว่าเอ๊ะ อาจจะมีอาถรรพ์หรือเปล่าเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะเป็นมงเป็นไม้อะไรที่มีความอาถรรพ์ไหมเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นมาเป็นครั้งที่สองแล้วอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของชาวบ้านแต่ถ้ามาดูในมุมของทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
อืมอืม อืม เออไม่ใช่ครั้งแรกอะเนาะ เออ
อืม
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ